Hutchison Ports ประเทศไทย เราเป็นผู้ประกอบการท่าเทียบเรือตู้สินค้าในท่าเรือแหลมฉบัง ที่นี่เราเน้นการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม รวมทั้งบุคลากร ผู้ร่วมงานและผู้ใช้บริการ เราจึงมุ่งมั่นปรับปรุงและพัฒนาการให้บริการโดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เน้นความปลอดภัย และสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน ณ ท่าเทียบเรือชุดดี เราพัฒนาระบบ Smart Seaport โดยมีปั้นจั่นยกตู้สินค้าหน้าท่าและในลานตู้สินค้า ควบคุมจากระยะไกลหรือ Remote Control Operation และการนำรถบรรทุกอัตโนมัติไร้คนขับ ซึ่งถือเป็นท่าเทียบเรือแห่งแรกของโลก ที่นำรถบรรทุกประเภทนี้เข้ามาปฏิบัติงาน ในเส้นทางจราจรร่วมกับรถบรรทุกที่มีคนขับ นอกจากนี้เราให้บริการระบบ Automate Gate ทำให้ลูกค้ารถบรรทุกตู้สินค้า สามารถผ่านเข้าออกท่าด้วยระบบอัตโนมัติ และดำเนินการได้ด้วยตนเอง เราพัฒนาระบบเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างผู้ใช้บริการกับท่าเทียบเรือ โดยมี Mobile Application ชื่อว่า Ubi ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดเวลาการทำงาน ระบบต่างๆ ได้ทำงานบนโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล เช่นเครือข่ายระบบ 5G ที่ช่วยให้เราปรับปรุง เปลี่ยนแปลง พัฒนาการทำงาน ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ทั้งนี้เราได้ทำงานร่วมกับพันธมิตร ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาธุรกิจแบบยั่งยืน ตอกย้ำพันธกิจของ Hutchison Port The World's Leading Port Network.